การรับสมัครเลือกสมาชิกวุฒิสภาอำเภอเมืองขอนแก่น วันที่ 20 ถึงวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 เริ่มเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ณ ห้องประชุมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ รับสมัครสวอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ เริ่มมาตั้งแต่เช้าครับ ตอนนี้ก็เวลา 14 นาฬิกา ให้ชมบรรยากาศนะครับ ทีมข่าวก็อยู่ด้านหลังนะครับ ทีมนักข่าว บรรยากาศวันแรกการรับสมัครนะครับ วันที่ 20 วันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม 2567 เวลา 8:30 น.นะครับ จนถึงเวลา 16:30 น. 21 22 23 24 รับสมัคร 4 วันนะครับ อยู่ที่หอประชุมอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ชั้น 2 ครับขึ้นมาชั้นบน ก็บรรยากาศนะครับ เริ่มมาตั้งแต่เช้า จนตอนนี้ก็เวลา 14 นาฬิกา ก็มีผู้มาสมัครเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้วันแรก ทีมข่าวก็อยู่ด้านหลังครับ ทุกสำนักข่าวครับ รอทำข่าวกันที่ด้านหลังของสำนักข่าวท้องถิ่น ชมบรรยากาศนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ของธนกรมาป้องนะครับ ทุกสถานการณ์ข่าว เรื่องราวต่างๆ มีเวลาก็มาอัปเดตให้ FC ได้ติดตามได้รับชมกัน ครับวันนี้ก็วันที่ 20 ถ่ายไว้ให้ FC ดูเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ